สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า หรือรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลา สิ่งแรกที่หลายคนจะนึกถึงก็คือการได้ดื่มกาแฟสักแก้วใช่ไหมคะ เพราะในกาแฟมีส่วนผสมของคาเฟอีนนั่นเองค่ะ สำหรับกาแฟที่ได้รับความนิยมจะมีทั้งสายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนิยมสายพันธุ์อาราบิก้ามากกว่า เพราะจะให้รสชาติที่นุ่มนวลและกลมกล่อมค่ะ การดื่มกาแฟไม่ได้แค่ช่วยให้มีอรรถรสในเครื่องดื่มเท่านั้น แต่กาแฟยังช่วยลดความเครียดได้อีกด้วย เคยมีผลวิจัยบอกว่าผู้ที่ดื่มกาแฟ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน จะช่วยให้อารมณ์ดี มีความกระปรี้กระเปร่า สดชื่น และลดความเครียดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และการดื่มกาแฟเพียง สอง แก้วต่อวัน ยังช่วยกระตุ้นความจำ ปลุกความตื่นตัวให้กับร่างกายที่อ่อนล้าอ่อนเพลียในระยะสั้นได้ดีทีเดียวค่ะ การดื่มกาแฟควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสม และควรเป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล หรือสารให้ความหวานใดๆ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพ และยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากการดื่มกาแฟที่จะช่วยผ่อนคลาย และเพิ่มความสดชื่นแล้ว การลดน้ำตาล และหันมากินผักผลไม้ให้มากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกสดชื่น และสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ